สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่กับผมเซฟสองชามนะครับผมวันนี้เกม
มาแล้ว
13 ไทม์นะฮะ
ของ Minecraft นะครับใน Minigame ที่มีชื่อว่าตำรวจจับโจรนะครับผมซึ่งวันนี้กับพี่เฟรมไอ้เปิ้ลแล้วก็ไอ้ไทม์นะครับผมแน่นอนว่าเราอยากเปิดตัวแบบเท่ๆนะฮะ
ไม่เกมที่ โจรฆ่าตำรวจต่างหาก
<laughs> เอ้ยไม่ใช่
<laughs>
Minigame เนี่ยไม่ได้โจรฆ่าตำรวจหรอก Minigame ไอ้เหี้ยฆ่าล้างผลาญกันเองอะชีวิตไม่มีเหี้ยอะไรฆ่ากันเองเนี่ย
แบบ แบบเนียนติ๋มอ่ะเออเนียนติ๋มไปไล่ไล่ตบ
มันไม่ใช่เนียนติ่มอะคือแบบ
Minigame ฆ่าเพื่อน
<laughs> Minigame เพื่อน
ปัสซีโตปัสซีโต
Minigame นี้นะครับได้ฉายาว่าเพื่อนแท้ไม่มีจริงนะฮะใครบอกเพื่อนแท้ไม่จริงมึงมาอยู่
เฮ้ย
Minigame เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเลิกเรื่องเลยกูตัดเพื่อน
ปัสซีโต
เออแบบว่าแบบอยู่
ได้กูตัดแล้วน่ะ แม่
แบบเล่นเครื่องใกล้ๆกันนี่แบบต่อยเลยอ่ะ
ถ้าเกิดเล่นใกล้ๆกันกูเดินมาตบหัวแล้วเนี่ย
อ้าวไอ้ยกูเห็นม่อนซื้อว่ะทุกคน
อ้าวไอ้เออ
เฮ้ยผมไม่ได้ซื้อ
มันมาถือลูกไฟอ่ะ
ไอ้มอน
คือถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆกันพี่เฟรมก็โดนผมแล้วพี่
อ้าวมอน มอนมอนซื้อเหรอ
โอเคให้มันถือลูกไฟว่ะ
เนี่ย
มอนมอนนี่ซื้อเหรอเนี่ยมอน
ปัสซีโต
ซื้ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้ซื้อกินเหรอมอน
ไปซื้อเดี๋ยวซื้อกินเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ม่อนซื้อเหรอเนี่ยโอ้โห
โอ้ยเอ้ย
กูไม่คิดเลยว่าม่อนจะซื้อนะเนี่ย
น่าเลยไม่เหมือนได้ทำนะเนี่ย
ระวังไว้ดีไว้
พี่รู้ป่ะผมซื้อเกรดที่เป็นเอสเลยนะพี่
ว้ายใช่เหรอพา
เยอะ
ชื่อแบรนด์
เบอร์ตอง
กูไปซื้อบ้างโอ้โห
เอาแค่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 
เฮ้ย ได้ข่าวว่าคนนั้นเขาเด็ดเนี่ยใช่ไหม
<laughs> อะไร อะไรครับแค่อะไรครับไม่เจ็บไม่คัน ไม่เกี่ยว
เออ
แค่ you to me เออเย่
มาคงมาแคร์
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน
ไปละ เฮ้ยมันจะฆ่ากันแล้ว
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
ไม่ต้องมาห่วงใยฉันเอ้ยมันฆ่ากันแล้วมันฆ่ากันแล้วอายมีคนฆ่ากัน
นะโอ้ย
เอ้า
อาย
โอ้ยใครตี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มีคนฆ่ากัน
อ๋อ
เป็นเหี้ยอะไร
กูแตกคนแรกเลยกูไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
สวย
มีคนฆ่ากัน
สวยมิสวย
เป็นกรรมแล้วมีคน
เฮ้ย
เชี่ยแม่งฆ่า
ฆ่ากัน
ไอ้นั่นไอ้ปื้มนี่หว่าไอ้ปื้มนั่นหว่า
กูเลยสัส
มีคนฆ่ากัน
ไอ้ปื้มมันอยู่ตรงน้ำไอ้ม่อนฆ่ามันไอ้ปื้ม
ไอ้เฟรมไอ้
ไอ้เหี้ยกู
ไอ้ปื้ม
เปิ้ล
ไม่ได้ฆ่า
มันอยู่ตรง
ไอ้
ไอ้สัส
น้ำ
มีคนฆ่ากัน
โอ้ยเหี้ยกู
เออฆ่าแม่ง
ไม่ได้เป็น
ไอ้ทามมีคนฆ่ากันนะ
อะไรวะ
กูเป็นโจรกูเป็นโจร
ทาม ไอ้ทามเป็นโจรชิบหายแล้วไอ้ทามเป็นโจรเอ้าพี่เฟรมตายนี่ว่ะกูจะบอกเอ้ากูก็เป็นโจร
เชี่ยไอ้สัส
เออ
ตายข้างหน้าเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเป็นโจรอีกแล้วอ่ะ
คือนะ
ไอ้นี่เป็นโจรเพื่อน
โอ้ยเต็มเลยม่อนทำไงดีวะฆ่าตำรวจก่อนฆ่าตำรวจก่อน
ทาม พร้อมไหม มารอแป๊บ
พวกเลว
ฆ่าจริงอ่ะมันต้องฆ่าอย่างงี้ทามเล่นแม่ง
เอปปาลาปาซิโต
ทามในตำรวจ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายยัง
ตายหนึ่งยังกูยังไม่เห็นตำรวจกูเห็นตำรวจแล้วกูเห็นตำรวจแล้ว
เชื่อกูใจตัว
เอาเลยทำเอาเลยทำ
ตายหนึ่งตำรวจตายหนึ่ง
เอลปาลาปาลาปาซิโต
โอ้ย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 โอ้โหโอ้โหกูตายแล้วอะม่อนเลย
เออไม่เป็นไร
ไอ้ตำรวจ คนนึงไอ้ตำรวจคนนึงโดนกูตีไปทีหนึ่งถึงสองทีละฆ่ามันฆ่ามันเออตำรวจเป็นไงตำรวจทำอะไร
โอ้โ
เนี่ยครับ
ได้อะครับ
ห
ผมบอกเลยครับคือเนี่ยโจรมันเก่งก็แง่ครับ
โอ้ ก็ใช่อ่ะเออนะ
ใช่ไหมทาม
ผมตายก่อนเฉยๆครับไม่งั้นชนะไป
ใช่ใช่
พี่เฟรม
แล้วเนี่ย จริง
<laughs>
Yeah you know me yeah you know me มึงก็รู้กูใคร
ไอ้มอนมอนมอนมึงเห็นไอ้ปื้มไหมไอ้ปื้มยังยืนงงอยู่เลย ปื้มแบบว่า
ไม่ไอ้เหี้ย
ยืน
ปื้ม
กูฆ่าคนหนึ่ง
งงอยู่เลย
51
ปุ๊บคนหนึ่งแล้วก็ฆ่ากู
ปื้ม51เขาเรียกปื้ม 51 ปื้ม
เต๋ เต๋ you know me ฮะ
Yeah you know me yeah you know me มึงก็รู้กูใคร
ใครมามองจอกูเดี๋ยวจะรู้เลยว่าแบบโดนลุม ไป
Get you know me get you know me เจ๊ก็รู้ไหมใคร
ไม่ถือดาบเป็น 10 คนนะพี่ไล่กูคนเดียวกูไม่ได้เป็นเนี่ย
ทามมันลามปามมาทำมันลามปามมาทำ
เออลามปาวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน 5-1
เอ้ยลำปางก็มาว่ะ 5-1ก็พอดี
หลายคนก็ถามสาเหตุว่าทำไม
โอ้ย
ว่าทำไม
เอ้ยไม่เอาดีกว่ามันเลทเดี๋ยวขอหลังไมค์นะปื้มคือแบบไม่อยากให้น้องๆได้ยินอะไรเลทกันอย่างนั้นนะถ้าเกิดน้อง่คนไหน
เออ ใช
ดูไม่ดี
อยากได้ยินเลทน้องๆก็ทักมาหลังไมค์พี่ปื้มได้นะฮะพี่จะส่งไฟล์เสียงแบบ mix เพลงเสร็จให้พี่ปื้มเลยนะฮะ
อ๋อ
ถ้าแบบน้องๆเชื่อก็
mix เสร็จเป็นอย่างโอมเลยนะน้องๆ
เอาแล้วกันนะว่ามันใส่ร้ายผมนะที่มันพูดก็ไม่เป็นความจริง
มันคือเรื่องจริงอะ
คือเรื่องจริงครับนะ
เรื่องจริงทุกอย่ อะครับก็
ครับผม
ผมก็ผิดหมดนะครับ
สามเสียงดีกว่าหนึ่งเสียงนะครับ
มึงพยายาม
<laughs> ปืนพยายาม
มึงพยายามกบเกลื่อน
ปืนพยายามมานานมันถึงเวลาได้สิ่งที่ปืมต้องการ
โชคชะตากูว่าม่อนไม่เกี่ยวที่ม่อนพูดมามันไม่ใช่เรื่องเดียว
มีหลายเรื่อง
<laughs> เยอะดิเรื่องเยอะโอ้ยปื้มมึงยอมรับตัวเองเลยวะ
ที่กูพูดมามันไม่ได้มีเรื่องเดียว
เฮ้ยอันนี้กูเชื่อใจมอนได้เลยเว้ยตอนนี้
หายละชิบหายละ
ผมเป็นคุณตำรวจสวัสดี
ไหนมอนมึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยกูตก
ตอนนั้นมึงเดินผ่านกูไปอยู่เลยเฮ้ยตำรวจเอ้ยโจรเอ้าไอ้เหี้ยตำรวจตายหนึ่งแล้ว
โอ้ยเหี้ย
อ้าวตำรวจตายหนึ่งว่ะ
เมื่อกี้แม่งฆ่ากันในชิบหายเนี่ยเมื่อกี้แม่งฆ่ากันอ๋อไอ้เหี้ยเป็นโจร
เฮ้ยพี่เฟรมผมอยู่ข้างหลัง
เอ้า
กูเข้าแล้วนี่
ไอ้ตัว
ม่อนพี่ไม่ได้เป็นนะม่อนกูไม่ได้
แล้ว
อะไรพี่
เป็นเนี่ยที่รู้กูไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็น
โอเคพี่เฟรมไม่ได้เป็น
เอ้าเอ้า
ไหน
ม่อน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 
ที่ แสดงความบริสุทธิ์เร็วๆเนี่ยไม่ใช่หรอกจะดาบไม่มี
ไอ ไอเอสนั่นเป็น
ไหน
ไอเอสไอซูเปอร์ไอนั่นน่ะไอใส่ชุดสูทอะ
สูตรไหน
ไอ้ไทม์อะเหรอ
มันยังไม่มา
ไอ้มึงเป็นเหรอเปิ้ม
กูไม่ได้เป็นกูโดนมันฆ่า
อ่ะกูตรวจแล้วกูตรวจแล้วเห็นว่ากูตรวจเรียบร้อยกูไม่ได้เป็น
เชสสิวะจะไปยืนตรงนี้ทำเหี้ยอะไร
เอ้ยปื้มไปไหนเนี่ย
เดดแล้ว
มันเป็นของกู
โอ้โห
เอาเลยเอาเลย
คนเดียว
กูพยายามมานานมันถึงเวลา
กูจะโดนฆ่า
เชียเชส
ในสิ่งที่กูต้องการโชคชะตา
ไหนไหนใครจะฆ่าวะ
เชส
กูว่ามันไม่
ไอ้เนี่ย
ไอ้เจสปาโกยเชส
ไอ้ที่ถือดาบเหล็กอะ
ไหนวะใครถือดาบเหล็กฆ่า
เฮ้ย
ไอ้
มันแล้วเอาดาบเหล็กมา
เฮ้ย
เออข้ามมาแล้วดับเหล็กมา
ใครเขายิงวะ
มีคนยิงจากข้างบนอ่ะมีคนยิงอันนี้ไงเจอละ
สอยมันสอยมัน
สอยแล้ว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 ระดับนี้
ไหนไหนมันตกมายัง
ยังไม่ตกยังไม่ตกอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเพื่อนอยู่ข้างบนทำปีนขึ้นไปเอ้ยแป๊บนึงกูตก
สวัสดีจ้า
ทำปีนขึ้นไปนั่นมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ต้องปีนจากตรงเนี้ย
อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ปึ๊บ
นั่นน่ะมันตกแล้วมันตกมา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 แล้ว
อ้าว มันล่วงแล้วมันล่วงแล้วมันล่วงแล้วไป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 จับกุมจับกุมฆ่ามันฆ่า
ฆ่าบอล
เอ้ยฆ่ามันกู
มัน
ฆ่าบอลเอาอยู่แล้ว
พยายาม กูพยายามมา
ไอ้
ยุทธศาสตร์ยิ่ง
นาน
ยี่โดน
ใหญ่
เอ้ยเอาไอ้สัตว์ไม่ใช่โจร
อ้า อ้าว
ชื่อ
ไม่ใช่จริงกูทำเหี้ย กูพยายามกูพยายามมานาน
มันถึงเวลา
เริ่มฆ่ามั่วเลย
ในสิ่งที่กูต้องการ
เริ่มฆ่าเนี่ยปัญหาเนี่ยไอ้นี่น่าจะเป็นด้วย
แต่ว่าใคร
น่าจะตลอดเลยที่อะไรกระจก
อยู่ในกระจกด้วยโอ้โห
เนี่ย
พวกคุณก็ใส่ร้ายกันไปมั่วพวกนะ
เทดิไปเทดิไปเทดิไล่มันไปเทดิไล่มันไปเทดิ
ตำรวจฆ่ามั่ว
พวกคุณอาจเป็นหรือเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหฆ่ามันนั่นไง
ทำกูพยาโอ้ยกูพยายามกูพยายาม้
โอ ไม่นะ
ชิบหาย
ตายยังตายยังตายยัง
ไม่น่าเลย
เขาอยากจะรู้ถึงสาเหตุทำไมเด็กม่อนถึง
กูว่าไอเนี่ยเป็นเว้ย เนี่ยไอเนี่ยกูว่ามันเป็นแน่
ไอ้เหี้ยไอ้บอลแตก
เด็กม่อนเฮียมันซาเวจ
ผมแตกแล้วพี่ผมพยายาม
ๆแต่ผมว่าไอเนี่ยมันเป็นเว้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
ตำรวจหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยมีโจรแอบอยู่ในตึกอยู่ในตึกมันไม่ใช่ตัวอยู่ข้างบนไม่ใช่ตัวอยู่ข้างบนมันอยู่ในตึกอยู่ในตึก
ในตึกละ
อ๋อมันอยู่บนตึกเหรอ
เออ
ในตึกนี้ตึกฝั่งนี้
จ้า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 
ไปเก็บไม่ได้เข้าทางเข้าไม่มี
มันอยู่ในตึกสองมันอยู่ในตึกสองตัวสองตัวสองตัวพี่เฟรมสองตัวสอง
ไปไปไปบุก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 
มา
ตัวสองตัวไอ้ทำสองตัวทำสองตัว
เร็ว
มาเลยมาเลย
ดักอยู่สองตัวสองตัว
หายละเออทุกคนช่วยกูด้วยเออ
ไอ้สัตว์เอ้ยแทนที่พี่เฟรมมึงนะไอ้ทำอีกตัวนึงทำ
อ้าว
ไม่มีดาบ
อุ้ย
เอ้ยไอ้สัตว์
อืมไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งยิงธนูกูใส่กูเสียเปรียบด้านเลือด
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อนกูพยายาม กูพยายามมานาน
ใช่
เอ
เอ้ยอย่างน้อย้ตาเราก็ยังชนะหนึ่งตาเว้ย
ย
ฮะ
เราชนะเป็นโจรไงเออ
พยายามเต็มที่แล้วเมื่อกี้กูวิ่งเข้าไปโดนธนูยิงแล้วแม่งไล่ตีตาย
เฮ้ยแล้ว
<laughs> แจกเลยตอนนี้
<laughs>
เฮ้ย
ผมเห็นพี่กำลังวิ่งหนีกลับอ่ะ
Minigame เนี่ยมันน่าจะมีเกาะด้วยนะเป็นอะไรที่แบบสุด
เออ
เออ
ๆไล่เก็บเกาะแล้วก็ดาบอ่ะ
ถ้าเกิด แบบได้เก็บเกาะระดับทีนี่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
เออ
กูพยายามมานาน
เอ๊ะ
มันจะอมตะมากขึ้นน่ะ
มีอะไรน่าเล่นมึงนะ
คือแบบเอาจริงนะเว้ยคนที่แม่งไม่น่าไว้วางใจสุดตอนเนี้ยรู้ว่าใคร
ไอ้เปิ้มเหรอ
ใครวะ
ไอ้ปื้ม
อะไรกูอยู่
ใช่
ไอ้ลุมฆ่านะ
เงียบๆ
เนี่ยไอ้ปื้มมันเงียบอีกแล้วอ่ะเอ
ลุมฆ่า
<laughs> ไอ้ปื้มเงียบอ่ะ
อ เนี่ยปื้มมึงทำอะไรเนี่ย
ปื้มจ๋าปื้มครับ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยพอกูพูด
ฮะ
มา
ปุ๊บไอ้เหี้ยก็เอะอะก็แบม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 ไอ้
ปื้ม ปื้มครับอัด
<laughs>
เหี้ย
คลิปนะครับ
ก็เนี่ยมึงเงียบไปเนี่ยเออมึงคุยอะไรกันอยู่
ก็ยิ่งสงสัยกันอยู่นะเพื่อนนะ
ก็กูมีแบมคนเดียวเนี่ยแหละ
โอ้ยเฮ้ยด่านใหม่ปะเนี่ย
เปิ้ม
เฮ้ยด่านใหม่วะ
มึงต้องเปลี่ยนเปิ้มมึงต้องเปลี่ยนเปิ้มมึงต้องเปลี่ยนจากคำที่คนก็ดูถูกอ่ะเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิด
ฮะ โอ้จะเป็นไงเพื่อน กูก็มีแบมคนเดียวนี่แหละเพื่อน
เฮ้ยใช่เหรอ
น่ะ มึงเอาเข้าเรื่องเองอ่ะ
มึงเอาเข้าเรื่องเองอ่ะเนี่ยกูไม่ได้เอาเข้าเรื่องนะกูสายโยนมายังโอปะเนี่ย
เออ ใช่
มึงพยายามมามึงก็ดึงเข้าเรื่องเนี่ยโอ้โหปึ๊บเห็นปะ
เออ โอ้โห
สัตว์ขวด
เห็นปะเห็นปะเนี่ยแต่คำที่คนก็ดูถูกอ่ะมึงเปลี่ยนให้กลายเป็นดูผิด มึงพิสูจน์ไปแล้วว่ากูถูกอ่ะเงี้ย
ก็ผมรับแบมคนเดียว
เออเนี่ยเห็นปะ
แล้วมันก็มาพูดกับ
โอ้โห
ไอ้พี่พูดตามไปเฉยพี่พูดตามไปเฉยพี่พูดตาม
ไอ้
<laughs>
พี่เขาเล่นเกมมาดีกว่านะตาเนี่ยใครเป็นกันนะ
พี่เฟรมนี่อยู่เฉยๆก็เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
แหม
แล้วห้องตรวจอยู่ไหนวะ
ฮะเอาตัวเดียวกลางไง
กลาง
ด่านใหม่วะด่านใหม่เพิ่งมาวะ
กูไม่ได้เป็นตำรวจสักที
ไหนวะ โอ้ยมึงอะนะเป็นโจรกับตำรวจก็ไม่ต่างกันอะ
เออ มึงนะเป็นตำรวจ เออมึงเป็นเฮียก็ได้นะปื้มเป็นอะไรก็ได้แหละ
คุย
คนดีไม่เหมาะกับมึงเลย
อ๋อกูเจอห้องตรวจแล้วใช่ป่าวะนั่นห้องตรวจป่าวะ
ไหน
ไหนอะ
ไม่ใช่เลย
เชื่อถามมึงเข้ามากูยิงมึงนะไอ้สัตว์
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ปื้มพยายาม
อ้าวไม่ใช่
ข้างในข้างในข้างใน
ปื้มพยายามมานาน
นั่นไหนอะ
ในตึกน่าอยู่ชั้นสองใช่
เอาในตึกเหรอ เฮ้ยปื้มมันตามผมว่ะพี่
กูไม่
เฮ้ย
ผมว่าไอ้ปื้มตามนี้เป็นแน่ๆเลย
ได้เป็นกูก็ตาม ไม่ได้เป็นครับคนครับ
แอบชอบมึงเปล่า แอบชอบมึงเปล่าท้า
เออมันแอบชอบเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไทม์เราแอบชอบนายอ่ะพาเราไปหามอนหน่อยดิเราแอบชอบม่อน
ได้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 
โอ้โห
เฮ้ยม่อนเราไปหา
ว่าไม่ไอ้ม่อนก็พี่เฟรมอ่ะเป็นเงียบๆแล้วสอง
เฮ้ย
อะไรพี่ไม่ได้เป็นหรอก
มึง อย่านั่นกูสิวะปื้มมึงก็รู้ว่ากูพยายามมานานมันถึงเวลา
ถามเข้ามาในห้องน้ำถาม
ได้สิ่งที่กูต้องการ
อ๋อโหห้องตรวจอยู่นี่นี่เอง
เชี่ยมีคน
ไหนวะ
นี่กูตรวจแล้ว
ฆ่ากัน เชี่ยมีคนฆ่ากัน
ไหนอะ
สัตว์อย่าฆ่ากันดิไอ้เหี้ย
ไหนว่าห้องตรวจอยู่ไหนเนี่ย
เมื่อก่อนปื้มทำอย่างไรตอนนี้ปื้มยังไม่เปลี่ยน
เพิ่มไปตรวจ
เฮ้ย
กูจะไปห้องน้ำ
เพิ่มไปตรวจไปตรวจเลย
กูไม่ได้เป็นเพื่อนกูไม่ได้เป็น
ไปกดยังมึงยังไม่กดมึงยังไม่กด
เฮ้ย
เอาจะละ
เออ
ใครเป็นวะ
กดไอ้เพิ่ม
ตัวแล้ว
นั่นแหละ
ไอ้ตีกูวะเดี๋ยวกูฆ่าหมกนี่เลยเด็ก
ข้ามหกเลยนะไม่ดุจังวะไอ้เหี้ยพี่เฟรมครับ
เอา
เฮ้ยใครเป็นใครเป็นไอ้เหี้ยใครเป็น
ไอ้ปื้มเป็นไอ้ปื้มเป็นไอ้ปื้มเป็นไอ้ปื้มมาตีกูในนี้
ผมไม่ได้ ผมผม ผมเข้าห้องตรวจแล้วผมไม่ได้เป็น
เออไอ้เพิ่มไม่เป็น
มันเป็นเทียมันฆ่ากูไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
ใครฆ่าใครฆ่าพี่พูดผิดคนหรือเปล่า
อืม
ไอ้ไทม์ก็เป็นนี่หว่าแม่งพวก
มันอาจจะเป็นเพราะ
เฮ้ยผมตรวจแล้ว
เดียวกัน
ความหมั่นไส้ส่วนตัวว่าถาม
ตรวจแล้ว
ไอ้ม่อน
ผมตรวจแล้ว
กู
มานี่
ไอ้ไทม์
พยายามกู
ถามมานี่
กับไอ้ม่อนไอ้ปื้มเป็น
พยายามมานาน
ถามมานี่ถาม
นี่ดูไอ้ตัว
ไทม์
ดูนะดูนะเดี๋ยวเขาไปตรวจ
อะไร
ถ้ามึงไม่ได้เป็นอ่ะมึงต้องฆ่าไอ้ปื้ม
อะไร
ดูนะ
นี่ดูเลย
<laughs> นี่ไอ้โง่ไอ้กูบอกแล้วไอ้เหี้ยไอ้ปื้มไม่ได้เป็นไอ้ปื้ม
เอ้า
ผมไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นเออก็มันฆ่ากูเนี่ย
เอ้าใช่เหรอ
ความแค้น
เอ้า
ศพกู
ส่วนตัว
นั่นไง
อยู่ข้างในเนี่ยกูเห็นหรือไงเนี่ยกูเห็นไม่ตีตุบ
ไอ้สัส
ไอ้ปื้มไม่เป็น
ตุบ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 
ไอ้ปื้มไม่เป็น
ไอ้ใช่แล้วใครฆ่าเรา
แล้วใครฆ่ากัน
เอาไอ้ปื้มไม่ได้เป็นเหรอ
แล้วสรุปใครเป็น
เออ
ใช่
แล้วใครเป็นเฮ้ยใครเป็น
เฮ้ยแบนมั้งแจ้งแบนนะ
ไอมอนเป็น เออ
โอ
เหี้ยปื้มโค้
แบนแม่งเลย
ย
ตรเลวเลยว่ะเหี้ยไม่ได้เป็นก็เอ้า
แรนดอมคิวอ่ะแบนแม่งเลยพี่
เออพี่
แบนแม่งเลย
พวกแรนดอมอ่ะฆ่ามาเลยพี่
เฮ้ยแบนมั้งดิได้
เออ
ส่งมันไปอยู่กับไอ้เว็บ
ทำไมอยู่กับไอ้เว็บเชื่อเจ้าคำนี้เลยว่ะ
ลูกพี่ผม
แบนมันแบนมัน
เออแบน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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยเชี่ยเอ้ย
เรียบร้อยไอมอนตายเป็นไงล่ะไอมอนไอเร็ว
กูพยายามกูพยายามมานานชอบคำ
มันแตก
ไม่
นี้
มอน
ตายหมดแล้วม่อนฮะตายหมดแล้ว
แล้ว
แม่งเฮ้ยคือผมอุตส่าห์ดักเลยนะเว้ยพี่แบบมันต้องมาแน่ๆคือผมดักแบบดักรอเลยอะที่ไหนได้สัตว์
ขอเป็นตำรวจก็ได้มาตอนนี้มา
เนี่ยบอกแล้วมอนถ้ากู ไม่ได้เป็นโจรด้วยนะแพ้แน่ๆเลย
โอ้ยขอ
แต่เล่นมากูยังไม่เคยเป็นโจรเลยว่ะ
เพื่อนปื้มกูอยากขออีกหนึ่งอ่ะปื้ม
เป็นแล้วมั้งเนี่ย
เอาอะไรบ้าง
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
เอ้ยน้องน้องน้อง
จ๋า
น้องน้องนอนไม่รับหัวใจและกระสับกระส่ายอะไรกูร้องเพลง
เหี้ย
<laughs> ฮ่าจังเลย
เหมือนจะเป็นมุกแต่ก็ไม่ใช่
สุดยอดเลย
ปื้มกูไม่ไหวแล้วป่ะ
ตอนแหลชิบหายเลยไอ้เหี้ย
มันสุดยอดไปเลยปื้ม
คือเมื่อกี้เล่นมุกใช่ปะเมื่อกี้เล่นมุกใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ใช่
โคตรชอบ
ผมได้ยินเสียง ลมผ่านแบบฟิวเลย
ขอโทษที่ไม่เข้าใจขอโทษที่ไม่เก็ต
ขอโทษนะปื้มแต่ว่าเราคงไปกันไม่ได้แล้วปื้ม
ฉัน
เราเลิกกันเถอะ
เสียใจ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูเจอแว่นในเกมวะ
ทำไมวะ
แว่นฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวหล่อจริงๆเลยเนี่ยขำให้กูหน่อยเลย ไอ้สัส
โอ้มุกสุดยอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูฆ่ามึงคนแรกเลย
กูพยายามกูพยายามมานานมันถึงเวลาได้สิ่งที่กูต้องการ
เฮ้ยอะไรวะอะไรกันข้างบน
โชคชะตากูว่ามันไม่เกี่ยว
เกิดอะไรกัน
ไอ้มอนมึงเป็นปะเนี่ย
อะไรเพื่อน
กู
เนี่ยมึงพูดแบบเนี้ยมึงน่าสงสัยแล้วทุกเกมมึงไม่
มึงไง
เป็นเปล่า
พูดอ่ะมึงไม่พูดอ่ะ <laughs> ไอ้มอนมึงเป็นปะเนี่ยอะไรเงี้ยเนี่ยมึงเปิดมาอย่างเงี้ยมึงน่าสงสัยแล้วไอ้
ไม่หรอก แล้วมึงก็ใส่ร้ายกูไอ้เหี้ยเห็นปะ
เออเพิ่มไอ้
ฮะ
ไอ้ยถามเป็น
ไอ้เหี้ยทำเป็นเหรอ
ทำเป็นเหรอ
ไอ้เหี้ยทำเป็นไอ้สัส
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแค่ลืมบอกกันว่าไม่รัก
โอ้ย ไอ้ม่อนเหลือทีเดียวเองอ่ะ
มึงรู้ไหม
ไหนมันเป็นไหนมันเป็นเหรอ
ไอ้ทำเป็นไอ้เหี้ยไอ้ทำเป็นไอ้ทำเป็นไอ้เหี้ย
ราชา PVP อ่ะได้เกิดขึ้นมาใหม่แล้วล่ะ
ไม่มึงมีพวก
ถึงเวลาจุติแล้วล่ะของราชา
ไอ้เหี้ย แม่งอยู่ข้างล่าง
ไอ้มอนมอนไอ้เหี้ยม่อนม่อนไปกูหน่อยไอ้เหี้ยกูกลัวไอ้เนี่ยไอ้เหี้ย
PVP กูกลัวมึงกับปื้มอีสัส
แล้ว <laughs> กูจะข้ามกูไม่ได้เป็นมาหลายตาไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นเลย
กลัวมึงดิเหี้ยอย่าตามกูมา
เนี่ยมึงไม่ได้เป็นมาหลาย
เราก็ไปด้วยกันดิ
ถ้ามึงตามกูมากูฆ่ามึงนะปื้มถ้ามึงตามกูมากูฆ่ามึงนะปื้ม
ตามึงน่ากลัว
เอาถ้ามึงฆ่ามึงเป็น
ไอ้มอนเป็นใช่ ไม่คือไอ้มอนเป็นใช่ปะปื้มฆ่า
ตีตีทีสองที
ใช่
มันปื้มเลย
ไอมอนก็ตายแล้ว
ช่วยด้วยคุณตำรวจมันเป็นคุณตำรวจไอ้คุณ
เร็ว
คุณตำรวจคุณตำรวจเอ้ยคุณตำรวจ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 
ตำรวจมันเป็นคุณตำรวจ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยคุณตำรวจ ตำรวจเอ้ยเอ้า
ไอ้กูตาย ตาย
ไอ้ควายไอ้มอน
กูไม่ได้เป็น
ไอ้ปื้มมึงไม่โง่
มึงก็เป็นในโง่
เป็นไงปื้มเป็นไง
มึงอ่ะโอ้โหจับไต่ได้ง่ายชิบหายเลยมึงอ่ะ
ทำ เป็นไงกูเก่งมากกูเก่งมากกูเก่งมาก
ปื้มเมจิก try to kill me ไอ้สัส
ไอ้ปื้มเป็นป่ะไอ้ปื้มเป็นป่ะ
นี่แหละ คือเราต้องฟ้องคุณตำรวจไว้ไงคุณตำรวจเขาจะได้เชื่อใจเรา
ไอ้ปื้มเป็นป่ะ
ปื้มเป็น
ใช่
ไม่เป็นพี่
ปื้มเป็น
แล้วตำรวจฆ่ากู
ก็
ตำรวจโง่กว่าไง
ก็พี่มานั่ง
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่เป็น
แต่ที่จริง ไอ้มอนก็เป็นด้วยพี่
เอาเหรอ
เออ
เออใช่ผมก็เป็น
ไอ้มันก็เป็น
ไม่กูไอ้ปื้มเป็นหรือไม่เป็นอ่ะกูฆ่าไอ้เหี้ยปื้มก่อน <laughs> แค้นตาที่แล้ว
โอ้มันไม่เนียนอ่ะพี่มันบอกว่าตัวเองเฉยเลยว่ามันไม่ได้เป็นมาตั้งนานแล้วอ้าวเหี้ย
โอ้โห อ้าวโดนอีก เป็นได้เป็นมึงก็ตาย
มันก็คือกูหมั่นไส้มึงมานานแล้วไงกูจ้องไว้นานแล้วกูความจริงอะ
เวลา
ไม่เว้ยตาที่แล้วอ่ะกูตรวจอย่างดีเลยกูกดตรวจปุ๊บแม่งตีกูตายข้างในเลย
ไม่เว้ย ไม่เว้ยที่กูตัดสินใจฆ่าไอ้มอนอ่ะกูดูชื่อแล้วโอ้ไอ้มอนไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ปื้มไปกับกูกูจะยอมแล้วไอ้เหี้ย
มัน
คือแบบคือ
แล้วแบบแม่งพูดมาแบบว่าไอ้มอนเป็นปะเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยจับไต่ได้ออกชิบหายเลย
มึงรู้ป่ะใครเป็นเดี๋ยวกูบอกให้ฮะ
ใครเป็น
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
นี่ก็เฮีย
ไอ
ไอ้
เกมผู้โจสิ
ไอ
LOLA อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ไอ
LOLA อ่ะ
สคูบอยอะสคูบอยสคูบอยเป็น
ไหนโลลาแล้วโลลาอยู่ไหนไอ้ผู้หญิงอยู่ไหน
ไอ้มันยังรอดอยู่เหรอ
โลลาสคู
และอีผู้หญิงอยู่ไหน
แล้วก็แดดลิน
สคูบอย
เฮียสามตัวเลยเหรอวะ
แล้วก็
สามคนเลยเหลือสามคน
เพื่อนกูคนเดียวก็พอแล้วล่ะสำหรับพวกเนี้ย
สคูบอยเป็นนะเว้ย
ค่ายโลลาก่อนนะ
มันอยู่ไหน มันอยู่ไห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 นโลลาอยู่ไหนแถวเนี้ย
โลลาเหรอโลลาอยู่ไหนวะ
โลลาคือตัวไหนวะ
โลลา
โลลาที่ร้องเพลง
โลลาโอ้โหไม่อยู่ขอบ map เลยอ่ะ
โลลา
พี่โลลาที่ร้องเพลงนี่ไง
โอ
ไม่อยู่ขอบ map เลย้อ่ะ
พี่ไม่เคยได้ยินหรอโลลาที่ร้องเพลงเนี่ยเธออยู่ในชีวิตฉันแต่เธออยู่ใน
โอ้โห
หัวใจ
ไปตรงเรือมัน
ไอมอนมึงอยู่ไหนเนี่ยไอมอนมึงมาตรงจุดตรวจอ่ะ
คุย
ใช่
จุดตรวจแล้วมึงก็เลี้ยวแบบหันหน้าไปทางประตูใช่ไหมแล้วก็หันหลังปุ๊บแล้วมึงก็เลี้ยวซ้ายอ่ะไหนมึงอยู่ไหนอ่ะ
แป๊บเดียวกูปั่นไว้ก่อน
มันอยู่ตรงเนี่ยมันกำลัง เดินไปเว้ยมันกำลังเดินไป
L L L
มันกำลังจะฆ่าคนแล้วมันจะฆ่าคนแล้ว
L
เฮ้ยมันกำลังเดินไปมันมีดาบเหล็กเอ้ยมีดาบไม่มีหรอก
เฮ้ยแป๊บนึง
ไม่มี
มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางเอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
แล้วมันไปห้องตรวจแล้วมันไปห้องตรวจแล้ว
ใช่เหรอไอ้ลูลานะลูลานะ
เฮ้ยเนียนว่ะเนียนว่ะสายเนียนก็มาว่ะโอ้โหฆ่าคนเลย
โอ้โหฆ่าแล้วว่ะ
โอ้โหเดือดจัดเดือดจัด
ใช่เหรอค่ายในค่ายอุ้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ตรวจเขาก่อนจะโดนดาบเหล็กตีตาย
โอ้โห มันตีทีเดียวมันก็ตายเลยนะเว้ยเมื่อกี้
ควายแท้ควายแท้
มันเดินหนีไงมันเดินหนี
ควายแท้แรตะรึง
โอ้จบแล้วแม่งจะเอาธนูยิงเขาเฉยเลย
โอเค มา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้มีขอตั้งชื่อคลิปว่าไอ้ปื้มโง่ปื้มโง่กับปื้มที่หายไปนะครับผม
ดูสิ
ควาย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 
เออ
นี่ไงปริศนาปื้มโง่กับแบบที่หายไป
ควาย
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากไลค์
แบบนี้หายไป
subscribe พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไป
ครับผม
ครับผม
ด้วยนะจ้าโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจ็บคอแล้วพูดเยอะนะฮะช่วงนี้ร้อนๆหน่อย
แค่ แค่
เจ็บคอครับ
บ๊ายบายครับ
โอเคเจอกันใหม่ครับไปแล้ว
ไม่อยากพูดเยอะเจ็บ
bye
แค่ครับเจอกันใหม่ครับผม
สวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับ
โอโอเค